Elon Musk จากเขียนโค้ดเกมขาย สู่ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก
และนี่คือ Lucid Trader
ในปัจจุบันที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมกำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็ว เชื่อได้เลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินชื่อของ Elon Musk ชื่อของ Elon Musk นะคะ มักจะโผล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เขาคือผู้ก่อตั้งและประธานบริหารของบริษัทระดับโลกอย่าง SpaceX Tesla Neuralink และ The Boring Company ที่มีอิทธิพลต่อหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่การเดินทางในอวกาศไปจนถึงการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้า และการพัฒนาเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ Elon Musk นะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ประเทศแอฟริกาใต้ เขาเติบโตในครอบครัวที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าพ่อเขาเป็นถึงวิศวกรไฟฟ้าและนักธุรกิจ ขณะที่แม่ของเขานะคะ เป็นนางแบบและนักโภชนาการ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้มัสก์เนี่ยเกิดความหลงใหลในเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็ก ตอนอายุ สิบ ขวบนะคะ เขาเริ่มเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์และสร้างเกมคอมพิวเตอร์ตัวแรกของเขาที่ชื่อว่า Buster ซึ่งในเวลาต่อมานะคะ เขานำไปขายกับบริษัทเกมแห่งหนึ่ง ในราคา ห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของเส้นทางธุรกิจและการสร้างความร่ำรวยของเขา แต่ชีวิตวัยเด็กของมัสก์นะคะ ก็ไม่ได้ราบรื่น เขาเคยเผชิญกับปัญหาครอบครัวและการกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆในโรงเรียน ทำให้เขานะคะ หลบหนีจากปัญหาด้วยการหันไปสนใจการอ่านหนังสือและการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งเป็นการเตรียมตัวทำให้เขาพร้อมสำหรับอนาคตที่ยิ่งใหญ่ หลังจากเรียนจบจาก University of Pennsylvania ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มัสก์ได้ย้ายไปที่ Silicon Valley เพื่อทำตามความฝันในการสร้างบริษัทเทคโนโลยีของตัวเอง ร่วมกับน้องชายของเขา คิมโบ มัสก์ เขาก่อตั้ง ซิป ทู บริษัทที่ให้บริการซอฟต์แวร์ที่ช่วยพิมพ์และจัดทำเนื้อหาของหนังสือพิมพ์ออนไลน์ ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Compaq บริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ในตอนนั้น ซื้อกิจการ ซิป ทู ในราคา สามร้อยเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินที่ได้จากการขาย ซิป ทู นี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นเงินทุนในการเริ่มต้นธุรกิจในภายภาคหน้าของเขา หลังจากนั้น มัสก์ได้ก่อตั้งบริษัท เอ็กซ์ ดอท คอม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาแพลตฟอร์มชำระเงินออนไลน์ ที่มีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ต่อมาได้ควบรวมกิจการกับ Confinity ที่มีบริการชำระเงินผ่านอีเมล และกลายเป็นบริษัท PayPal ซึ่งทำให้มัสก์นะคะ กลายเป็นมหาเศรษฐีในวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปี เมื่อ PayPal ถูกซื้อโดย eBay ในปี สองพันสอง ด้วยมูลค่าถึง หนึ่งพั พันห้าร้อย พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าเขานะคะจะไม่เคยได้เป็น ซี อี โอ ของ PayPal หลังจากควบรวมกิจการ แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่ทำให้มัสสามารถลงทุนและพัฒนาธุรกิจใหม่ๆที่มีแนวคิดล้ำยุค ในปี สองพันสอง หลังจากประสบความสำเร็จจากการขาย PayPal มัสได้เริ่มต้นก่อตั้ง SpaceX หรือ Space Exploration Technologies Corporation ด้วยเป้าหมายที่ท้าทายและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา คือการทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถเดินทางไปยังอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพและราคาไม่แพง ซึ่งแตกต่างจากการเดินทางในอวกาศที่เคยมีมาก่อน ที่ทั้งยุ่งยากและมีค่าใช้จ่ายมหาศาล มัสเริ่มต้นด้วยการซื้อจรวดเก่าของ NASA มาแยกชิ้นส่วนและประกอบใหม่ ซึ่งในตอนแรกนะคะ หลายคนมองว่าแนวคิดนี้เป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการทุ่มเทในการพัฒนาทำให้ SpaceX นะคะ สามารถประสบความสำเร็จครั้งแรกในปี สองพันแปด เมื่อจรวด Falcon วัน ของพวกเขาบินออกจากโลกได้สำเร็จ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมอวกาศ ในเวลาเดียวกัน มัสยังมีความฝันในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถแข่งขันกับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในได้ เขาเข้ามามีบทบาทสำคัญใน Tesla Motors บริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในปี สองพันสี่ โดยเริ่มจากการพัฒนา Tesla Roadster ซึ่งสามารถเดินทางได้ไกลกว่า สองร้อย ไมล์ต่อการชาร์จไฟเพียงแค่หนึ่งครั้ง และในเวลาต่อมานะคะ รถยนต์ Tesla ก็ได้รับการพัฒนาจนถึง Tesla Model S ซึ่งได้รับคำชมในด้านการออกแบบและประสิทธิภาพ แม้ว่า Tesla นะคะ จะเผชิญกับปัญหาทางการเงินในช่วงแรก และหลายครั้งที่บริษัทเกือบจะต้องปิดตัวลง แต่มันกลับกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงมากที่สุดในโลกในปัจจุบัน โดยเฉพาะหลังจากการเปิดตัวโมเดล สาม ซึ่งมีราคาที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น ทำให้ Tesla กลายเป็นผู้นำในการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันค่ะนอกจาก SpaceX และ Tesla แล้ว Musk ยังมีการลงทุนในธุรกิจที่ท้าทาย และล้ำยุคอื่นๆอีก เช่น Neuralink บริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อวงการแพทย์และการพัฒนาสมองมนุษย์ในอนาคต และ The Boring Company ที่พัฒนาเทคโนโลยีการสร้างอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรในเมืองใหญ่ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากธุรกิจต่างๆนะคะ ทำให้ Elon Musk กลายเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ด้วยการถือหุ้นใน Tesla SpaceX และบริษัทอื่นๆที่เขาก่อตั้งขึ้น โดยปัจจุบันเขามีมูลค่าทรัพย์สินหลายแสนล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากการเติบโตอย่างรวดเร็วของ Tesla และการลงทุนในอุตสาหกรรมอวกาศที่เขาหลงใหล เส้นทางของ Elon Musk นะคะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเดินทางตามความฝันและไม่ยอมแพ้ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขายังคงมุ่งมั่นและทุ่มเทในการสร้างสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่การพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า จนถึงการตั้งเป้าในการเดินทางอวกาศ และการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร ความสำเร็จของเขานะคะสอนเราว่าความกล้าที่จะคิดต่างและทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนั้น สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ และมันอาจทำให้คุณกลายเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้เช่นเดียวกับเขา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของ Elon Musk ในวันนี้ เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทมากเลย ก็หวังว่านะคะเรื่องราวของชีวิตของเขาในวันนี้จะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนกล้าคิด กล้าฝัน และกล้าลงมือทำ และถ้าคุณพยายามมากพอ ความสำเร็จอาจอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ